เฮ้ยนี่นี่อ๋อ
อี นี่มันอะไรกันเนอะนี่เธอทำอะไรของเธอ
เออขอโทษทีฉันคิดว่าเธอจะล้มอ่ะฉันเข้าใจผิดอ่ะขอโทษที
คนที่ถูกต้องจะช่วยแกตอนที่แกลำบากเขาจะไม่ยอมให้แกเจ็บตัวแล้วถ้าแกเจ็บแล้วก็ เขาน่ะก็จะอยู่ข้างแกตลอดเลยล่ะ
เออนี่ระวังหน่อยนะเดี๋ยวก็ล้มอีกหรอก นี่ อะไรกันเนี่ยชิสตี้อยู่ๆทำไมถึงออกไปนะ หรือว่าเราพูดอะไรให้ยายนั่นโกรธหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่รู้สิไปหาหมอผีดีกว่ามั้งเหมือนช่วงนี้ดวงจะตก
แม่คะ แม่รู้ไหมที่หอหนูน่ะมีนักเรียนอาวุโสด้วยนะ เธอน่ะเหมือนกับปีตาเป๊ะๆเลย เธอน่ารักมากๆ
เอางั้นเหรอ พาเธอมาที่บ้านของเราสิหืม
ทำไมไม่บอกหนูว่าพามาได้ล่ะ รู้ นั่นใครน่ะ โอ้พระเจ้า เขาหล่อมากๆเลย รู้
ฮัลโหล <coughs> ก่อนพูดอะไรแบบนั้นเห็นหัวพ่อแกหน่อยนะนะ แล้วก็ พ่อเนี่ยหล่อกว่าเขา <laughs>
อืม นี่คือตระกูลลูตานะคะนี่พิทวีอนาคตลูกเขยของฉันค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ใครกันคาราลูตราเหรอที่จะเป็นเขยคุณนะ
อ๋อไม่ครับเข้าใจผิดแล้ว ผมต่างหากครับ ผมพริตวี
เออคารานคะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
เออแน่นอนแต่ว่าผมไม่มีปากกานะ
เออไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปอยู่นะ
อืม
อืม
คารีน่า
เออ แม่คะ คือว่าเขาน่ะดูดีนะ เขาเหมาะสมกันมาก แต่ว่า มันขาดอะไรไปนะ
ขอบคุณที่ชมนะครับ จะบอกให้ว่าผมน่ะไม่ขาดอะไร ทุกอย่าง perfect เพราะฉะนั้นปีตาก็เลยยอมแต่งงานกับผมนะ รู้ไหมครับ ตั้งแต่ที่ปีตา ยอมแต่งงานกับผมเนี่ย ธุรกิจผมก็รุ่งเรืองขึ้น คุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุขที่จะได้เอ่อลูกสาวอย่างปีตาเข้าบ้านนะครับ แล้วก็บ้านออโรราพวกเธอน่ารักมาก ที่ดีใจที่สุดก็คือ ผมได้เจอคุณ เออ เออทุกคนเลยนะครับ
คะ อ๋อ
อ๋อดีใจที่เจอนะครับ ดีใจ
เหมือนกันเลยค่ะ
โอ้พระเจ้า เธอนี่เป็นคนดีจริง ๆ เลยนะ แต่ว่าซาร่าขอบอกเลยนะว่าเรื่องนี้น่ะ มันยากที่จะตัดสินใจได้ว่าใครน่ะโชคดีกว่ากัน เพราะว่าปิตาน่ะก็โชคดีที่ได้พริตวี ส่วนพริตวีเองก็โชคดีที่ได้ปิตามา สองคนนี้น่ะ ต่างก็โชคดีด้วยกันทั้งคู่จริง ๆ ยิ่งไปกว่านั้นนะ ฉันว่าพระเจ้าน่ะ ต้องบรรจงสรรสร้างให้สองคนนี้ได้เกิดมาคู่กันอย่างแน่นอนเลย
ก็ใช่เนอะ ฉันจะต้องขอตัวพริตวีก่อนนะจ๊ะ แล้วฉันเนอะ จะต้องแนะนำให้คนหนึ่งรู้จักเนอะเดี๋ยวเรามานะ มาเถอะพริตวี
ครับผม
เอามามา
เอาขอตัวนะครับ
ถ้ามีปากกาแล้วไงเล่าก็ถ่ายรูปสิคะ
อืมได้เลย อืม
อืมเอาอีก
อืม
เอาอีกแล้ว เห็นคนสวยแล้วก็ออกลายตลอดเลย แต่นี่นิสัยเสียตลอด
เออสาวๆเดี๋ยวผมมานะ
เออได้ขออีกรูปนะ
ได้ได้ โอเคขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรกันเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยหายไปไหนแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเราต้องบอกยายนั่นให้รู้เรื่องให้ได้เลย แต่ว่าทำยังไงดีนะ เราต้องบอกว่าพริตวีไม่ใช่คนดีไอ้นั่นมาแสดงละคร ต้องยกเลิกงานนี้ให้ได้ เราไม่ยอมให้งานนี้เกิดขึ้นได้
นี่รู้ไหม
อืม
เมื่อกี้นี้น่ะป้าน่ะดีใจนะ ปิตาจะแต่งงาน นั่นน่ะดีแล้ว แต่ว่าตอนนี้น่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าป้าน่ะกำลังอิจฉาปิตาอยู่
อิจฉาปีตาเหรอ ทำไมกันล่ะคะ อิจฉามันทำไมอ่ะ
บอกมาสิ ว่ายายปิตาน่ะ มันดีกว่ากฤติกาตรงไหนกันไม่ทราบ ป้าหมายถึงกฤติกาน่ะ ทั้งสวย สง่างามและมีฐานะที่ดีปิตาน่ะมาจากชนชั้นกลางแต่ว่ากลับหาคนอย่างพริตวีได้น่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ก็เพราะหนูไงล่ะ อืม
อะไรนะ หนูพูดว่าอะไรนะ อธิบายมาให้ฟังทีสิ
ก็ ง่ายจะตายไปถ้าไม่ใช่เพราะหนูนะ ปีตาก็คงไม่ได้มาแต่งงานหรอกนะ หนูขโมยริชับไปจากแม่นี่ มันก็เลยต้องหาคนอื่นมาแทนน่ะเข้าใจไหมล่ะคะป้ามันไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอก
รู้อะไรไหม
ฮะ
ป้าว่าหนูน่ะเป็นคนที่อิจฉา เพราะว่าคนที่อิจฉาน่ะ จะพูดอะไรที่เหมือนโง่ๆออกมาตอนที่โกรธ ส่วนหนูน่ะ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับงานแต่งของปิดตาเลยสักนิดเดียวเข้าใจไหม อีกอย่างหนึ่งนะ ปิดตาน่ะจะแต่งงานกับคนที่มันรักก็แค่นั้นเอง ส่วนหนูน่ะแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักหนูหนูก็อย่าลืมเรื่องนี้ไปก็แล้วกันป้าว่าปิดตาน่ะโชคดีกว่าหนูนะ ก็คิดให้มันดีๆหน่อย จะได้ไม่ต้องมาเศร้าทีหลัง
คิดว่าปิตาโชคดีสินะ <laughs> หน้าขันสิ้นดี ป้าคาริน่านี่ไม่รู้อะไรเอาซะเลย ว่าวันนี้ชะตาชีวิตของนางปิตาจะจบลง แล้วฉันน่ะก็มาเพื่อเฉลิมฉลอง อืม นี่อยากจะเจอคู่หมั้นของปิตาใช่ไหมล่ะ เออนี่พริตวี มานี่หน่อยเร็ว นี่พริตวีนะอนาคตเขยของป้าจ้ะ ส่วนนี่คือริชอบลูกชายคนโตของบ้านลูตรา
ครับผมพริตวี ผมดิชับ
เอานี่รู้จักเขาไหมล่ะฮะเคยเจอกันมาก่อนบ้างหรือเปล่า
ไม่ครับ เอ่อแต่ผมก็ เอ่อพยายามนึกอยู่นะรู้สึกว่าเขาหน้าคุ้นๆนะครับ เราอาจจะ เคยเจอกันสักที่หนึ่ง แต่ผมนึกไม่ออกแล้วครับ ที่จริงแล้วคนทักผมผิดเออบ่อยๆนะครับผมหน้าโหลน่ะ หน้าผมนี่เหมือนกับหลายคนเลยแหละครับ ก็อาจจะทักผิดก็ได้นะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมคิดว่าเคยเจอคุณมาก่อนจริงๆนะ
เออ เออใช่แล้วเออริชับขอเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณกับคุณนายชามามานะพวกเขานะอยากจะเจอกับพริตเวถ้างั้นเดี๋ยวมานะจ๊ะ
ได้ครับ
เออมานี่หน่อยมามา
ออกขอตัวก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออป้าครับขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมมานะ
เอออืม เออโอเคจ้า
เออขอตัวนะครับ
อืม
นะจ๊ะ
ก่อนที่คารานกับริชับจะขวางทางเรา เราจะต้องกำจัดพวกมัน ริชับคงเริ่มสงสัยเราแล้ว แบบนี้ไม่ดี เราจะต้องระวังตัวให้มาก เออว่ายังไง เออคุณอาจจะคิดว่ามันแปลกนะ แต่ผมคิดว่าเราเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนนะครับ เออผมเออมั่นใจว่าเราไม่เคยเจอกันเลยนะครับ โอเคเออโทษนะครับขอไปห้องน้ำก่อนเออเดี๋ยวก่อนครับได้ยินว่าคุณเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจอะไรอ่ะ ผมพยายามจะนึกว่าเคยเจอคุณในที่ประชุมหรือเปล่านะครับผมว่าคุณไม่ได้หน้าโหลเลยนะ คุณหน้าตาดี คุณน่ะหน้าตาหล่อหล่อมากๆเลย อ๋อไม่หรอกครับ ผมว่าเราไม่เคยเจอกันนะไม่เคยเลย
โอ้พระเจ้า ริชับเริ่มซักไซพริตวีแล้วนะสิ เราต้องรีบลงมือแล้ว
เออคือว่า
เออ ริชับ ฉันได้ตามหาเธอไปทั่วเลยนะ
เออคือเราคุยกันอยู่นะมีธุระอะไรเหรอ
ทุกคนตามหาเธออยู่นะสิ
อ๋อได้เดี๋ยวผมตามไปนี่พริตวี
เออ ฉันรู้จักเขาค่ะ เออแม่ของปีตาแนะนำแล้วเออจริงๆนะ เออนี่ริชับมาเถอะนะป้าราคีตามหาอยู่นะ
อ๋อได้เดี๋ยวผมตามไป
ไม่ไม่โทษทีนะพริตวีไว้ก่อนทีหลังแล้วกันนะเออโทษทีนะคะไว้เจอกันใหม่
อ๋อเชิญเลยครับ
มาเถอะพริตวีเร็วเข้าเร็วเข้า
ขอตัวก่อนนะ ขอบคุณพระเจ้าเชอรีช่วยเอาไว้ ถ้าคุยนานกว่านี้ ดิชับต้องนึกออกแน่เลยเอออืม
แต่ เออใช่ค่ะ
เรารู้สึกแปลกๆมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่
นี่ริชับมาเถอะ ทุกคนกำลังรออยู่นะ อืม อืม
หืม
เออ
อืม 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 อย่างนี้มันบ้าจริงๆเออเดี๋ยวมานะครับ
อืม เออ โอ้ไม่นะ ฉันเห็นหน้าสามีทุกที่เลยนะ เราต้องไปปรึกษาหมอตาแล้วล่ะถ้าเห็นแต่เขาแบบนี้เราต้องบ้าแน่เลยนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ไม่นะเราแย่แน่สิ้นหวังแล้วเขากลับมาอีกแล้วทำไมเราถึงคิดถึงแต่เขานะ ทำไมเราถึงเลิกคิดไม่ได้อะ สิ้นหวังแล้ว เห็นแต่เขาทุกที่ไปแบบนี้เลย ทำไมเอาแต่คิดถึงเขานะนี่มันอะไรกันแน่เนี่ย
นี่จะไปไหนนะ
จะกลับบ้านนะ
จะกลับทำไมมีงานให้ทำตั้งเยอะจะกลับบ้านทำไมเล่า
ก็เพราะว่าหนูสิ้นหวังแล้วยังไงล่ะป้าโชคชะตาจบแล้ว อนาคตหนูมืดมนแล้วด้วยมืดมนมากๆเลยด้วยอ่ะ นี่มันอะไรกันแน่เนี่ยบ้าที่สุดเลย
นี่เป็นอะไรของเขาไปนะ พูดจาแปลกๆอ่ะ ต้องมีใครเล่นของใส่แน่เลย เดี๋ยวนะฉันจะจัดการกับคนที่ทำร้ายหลานฉันเลยนะ ก่อนอื่นฉันต้องไปไล่สวยกับทิสตี้ก่อน
อาจจะคิดว่ามันแปลก แต่เราเคยเจอกันมาก่อนแน่เลยครับมั่นใจเลยครับว่าไม่เคย ปีตา เออคนที่กำลังตามหาน่ะ
ฉันกำลังตามหาแม่อยู่นะคะ
คิดว่าตามหาเออผมอยู่ซะอีกนะ ล้อเล่นนะไม่มีอะไร คุณยิ้มสวยมากๆเลย ยิ้มสิครับยิ้มเลย
ทำไมปีตา ต้องยิ้มให้พริตวีด้วยนะ
อ๋อมังติกาไม่อยู่ตรงกลางน่ะ
โอ้ เออ
มามาเดี๋ยวผมทำให้ดีกว่านะครับ
ได้ยังไงเนี่ย
พริตวีสนิทกับปิตาเกินไปแล้วนะ ฉันรู้สึกไม่ชอบเลย
เอ่อขอบคุณค่ะ
โอ้ครับเหมาะสมมากเลย โอ้ไม่ เธอเลนถ้าจะหัวเสียซะแล้ว จะต้องรู้ให้ได้เลยว่าทำไม แบบนี้เราซวยแน่ เออขอโทษนะครับเดี๋ยวมา
ได้ค่ะ นาย
ใช่ฉันเอง ทำไมล่ะ ไม่อยากเจอฉันเหรอ ตอนเจอพริตวี เธอนี่ยิ้มแก้มปริเลยนี่ แล้วมีอะไร นี่หน้าผากเธอมีอะไรกันแน่ฮะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ ไอ้นั่นน่ะมันหาโอกาสแตะต้องเธออยู่ เธอเองก็ยังไม่ง่ายแบบนั้นเลยเหรอปีตา
เออปีตา ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย
สวัสดีค่ะ
อ๋อเขาเป็นคู่หมั้นคุณเหรอครับ
อืม
โอ้ยงั้นก็ต้องขอแสดงความยินดี
อ๋อไม่ใช่ครับ คือผมไม่ใช่ คือว่าผม
เออจริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนของฉันนะคะชื่อว่าคาราน
คาราลูตรา เออ
โอ้โทษทีครับงั้นผมขอตัวก่อน
นี่บอกมาหน่อยสิ ทำไมคนชอบคิดว่าฉันเป็นคู่มั่นเธออยู่เรื่อยเลย ฮะ
โทษทีนะมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะคิดแบบนั้นได้
เออท่าน เธอว่าท่านโง่น่ะ
นี่บ้าเหรอโอ้พระเจ้า
นี่ทุกคนจะบ้ากันหมดเลยได้ไงเนี่ย แขกของบ้านเธอนี่บ้ากันหมดเลยเหรอฮะ
โอเคฟังนะ ฉันไม่มีเวลาทะเลาะกับเธอแล้วและหวังว่าเธอจะรู้นะว่าวันนี้น่ะเป็นวันสำคัญของฉันน่ะ
อ่า
เป็นวันที่สำคัญมากๆด้วยดังนั้นขอตัวก่อน
อือฮึ นี่ฟังก่อนนะ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
ไงแล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง
ไงสบายดีไหมปีตา ดีนะ แต่งงานได้สวย สวยมากเลยนะเนี่ย ฉันชอบ
ชิสตี้เป็นคนตกแต่งเองแหละ
โอ้
อืม
ถ้าเสียเวลาจะได้คุยตอนไหนเนี่ย
นี่มันดีมากเลย
แต่งสวยจริงครับ มานี่หน่อยมา
เออนี่ปีตา
นี่
นี่ คุมันเธอหล่อดีนะ
ขอบคุณนะครับ
อืม
ไม่ใช่เออ ฉันขอตัวก่อนนะเดี๋ยวเจอกันเมื่อกี้ยังไม่พอใจเรื่องไงที่คนเข้าใจผิดน่ะตอนนี้พอมีสาวมาชมว่าหล่อก็เลยขอบคุณงั้นสิคุณนี่เป็นคนแบบไหนกันแน่เนี่ยฮะหยุดสักทีจะได้ไหมเนี่ยเลิกเจ้าชู้สักทีคนบ้าเอ้ยหลงตัวเองมาก
ก็ฉันเป็นคนดังนี่ ฉันก็รักตัวเอง แล้วทำไมกันเล่า ฉันโดนชม ฉันชอบนี่
งั้นเหรอ
อืม
นายนี่มันขี้แพ้จริงๆเลย
โอเค ช่างมันเถอะเออ
อันนี้
เอ๊ะนี่
จะไปไหนกันนะฮะ
เออคือ
เออ เออคือ คือว่าเราเออเออย่า คือว่าปีตาผ้าไม่เรียบร้อยนะครับ คือเราจะไปช่วย
เออให้ยะช่วยไหม
ไม่ไม่ เออปีตาคิดว่าผมเป็นคนใช้เธอ เธออยากจะให้ผมช่วยนะครับ ผมก็เลยมาช่วยเธอ
เอองั้นก็ดี
อืม ไปดื่มเถอะครับ
เมื่อกี้นี่มันอะไรกันนะ
มีอะไร จะรำคาญอะไรเล่า ให้พิทวีช่วยเธอได้ แต่ฉันช่วยเธอไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะ ฉันช่วยได้นะ มานี่มา
นี่ นี่
อืม
คารานฟังก่อนสิ เดี๋ยวก่อน
นี่ฟังก่อนเสีย
อย่าเข้าใกล้ฉันนะ ไปแต่ต้องปีตามาเลยฉันเห็นนะ
นี่เธอหึงฉันสิใช่ไหมที่รักฉันไม่ได้แตะต้อง อย่างที่ทำกับเธอตอนนี้เลยฉันแค่แสดงละครฉันทำเป็นคนมีเสน่ห์ เพื่อให้ปีตาหลงไหลไงเล่าและบอกมาสิถ้าฉันไม่ romantic เนี่ย ปีตาจะไม่สงสัยฉันอย่างนั้นหรือไงกันฉันจะไปต้องทำนะ คนแต่งงานกันเนี่ยเพราะสองสาเหตุ ครอบครัวกดดัน กับรักกัน แต่นี่ครอบครัวเราไม่ได้กดดัน ฉันก็ต้องแกล้งทำเป็นรักปีตาไง เข้าใจหรือเปล่าเล่า ฮะ
งั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าเธอเผลอชอบยีนั้นขึ้นมาว่ายังไงล่ะฉันไม่เชื่อเธอ
ไม่มีทางหรอกที่รัก เพราะฉันมีสาวสวยที่สุดในโลกเป็นแฟน ฉันจะหาคนอื่นอีกทำไมเล่า ริชับน่ะอาจจะคิดว่าปีตาสวย แต่สำหรับฉัน เธอสวยสุด
สัญญากับฉันนะ
แน่นอน อืม ฉันไปก่อนนะ ออกมากลางพิธีแบบนี้ไม่ดีแล้วค่อยเจอกันโอเค
ที่รักฉันเชื่อเธอนะ แต่ว่าฉันน่ะ ไม่เชื่อคนรอบตัวเธอ เพราะคนพวกนั้น เธอต้องพิสูจน์ว่าเธอรักฉัน